โดยสบายดีสบายดีกะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบอร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็บ่ได้เดินทางไปไสไกลเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางเอื้อยสีดาเนาะ เอ้ยน้องพลอยก็บ่ได้มาหาเพิ่นก็เป็นเวลาโดนนานเลยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสก็ได้มาหาเพิ่นเนาะก็สิได้มาถามเพิ่นเนาะว่าเป็นได้เปิดใจไปมีคนโอ้คนลมอยู่บ่เนาะก็มีแบบคนมาโอ้มาลมนำอยู่บ่เปิดใจไปเนาะเฮาก็สิได้มาสอบถามเพิ่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยนี่ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่น้องพลอยมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาหาเพิ่นก็มาหาอยู่หน้าคือเก่าเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็เบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องโดยสบายดี
สบายด สบายดีสาวสิดาเนาะ
ี โดยมื้อนี้ก็มาฮอดหมองฮอดบอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อืมมาฮอดอัน สาวสิดาเลยเนาะเฮ็ดหยังสาวสิดาเมื่อนี้นะ
โดย
เฮ็ดอืมเฮ็ดหัวมัน
เฮ็ดหัวมันบ่ปลูกมันยังอะนะ
โดย มัน มันอะนะ มันแก้วว่ามันหยัง
มันเกลียวธรรมดาเฮานี่บ่
โดย
บ่ได้มันมันเกลียวแบบมันต้นไปนึงอะเนาะ
โดย
ก็ปลูกมันปลูกเดือนถ้าปลูกตอนนี้เดือนได้อันได้ควัดชาวสิดา
เดือนสองเดือนสามนี่แหละ
ประมาณเดือนสามเนาะ
เออ
ปลูกแต่มันว่าบักแตงบักม่วงบ่ได้ปลูกบ่
ปลูก
ปลูกคือกันเนาะ
อ๋อปูคือกัน
โดย ปลูกหะกำลังกำลังเป็นมิดอยู่
กำลังเป็นบ่
โดยกำลังเป็น
เอา
อ๋อ
หมากกำลังเป็น
เอาน้ำใส่หด
ตักเอาน้ำ น้ำก๊อกอะไรน้ำไหลเมื่อนเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
กับแก้วเกี่ยวข้าวกับปลูกมะม่วงบักแตงที่ศาสิดา
โดยโดย
โดย กับบ่ได้ไปอันทำงานทางใดบ่
อืมบ่ได้ไป
ไปไทยไปหยังก็บ่ได้คิดอยากไป
อยากไปอยู่แต่บ่มีเงินไปแหละ
โดย เป็นในได้อันเรื่องของหัวใจเนาะ
มื้อนี้ก็มาอัปเดตถามเรื่องของหัวใจเนาะ
เลย
อยาก อยากเปิดคือเก่าแหละ
ยังบ่มีคนมาโอ้มาล้มเลยว่ากระแตเปิดมาในศาสิดา
อ๋อยังบ่มีไผมาจับมาจองบ่
อืมยังบ่มีไผ
อ๋อก็เปิดใจคือเก่าเนาะ
โดย ยังเปิด
โดยเปิด
ยังบ่ทัน
คือเก่า
ใจคือเก่า
ปิดใจแบบมันก็บ่ได้มีแบบบ่มีเลยบ่
เพิ่นก็ยังบ่มีคนมาโอ้มาล้มเนาะ
อืมยังบ่มีไผเลย
ในบ้านในหยังก็บ่มีนั่นสนใจหยังเลย
อ๋อ
ยังบ่มี
อ๋อ
โดยก็คือสาเหตุบ่มีก็คือว่าอันโทรศัพท์เจ้ามีนะบ่
อืมยังบ่มีหยัง
ก็โทรศัพท์ก็ยังบ่มีเนาะ
อ๋อก็สิเป็นญ้อนสาเหตุนี้นำเนาะ
สาเหตุบ่มีโทรศัพท์นี่แหละเนาะ
โดย โดย
มันจังบ่มีหนุ่มๆมาโอ้มาล้มนำเนาะ
โดย
โดย
ก็สิเป็นญ้อนสาเหตุนี้นำ
เพิ่นก็ยังเปิดใจคือเก่าอยู่ถ้ามีคนอยากมาโลมาล้มก็โอ้ล้มได้เนาะ
โดยยังบ่มีไผ
โดย อยู่ไปสิได้ติอยู่เฮ็ดปลูกหมูแตงปลูกเฮ็ดมันเฮ็ดหยังไปน้ำพ่อน้ำแม่แน่เนาะ
อยู่ไป โดยอยู่ไปปลูกมันเนี่ยแต่ละมื้อ
โอ้ยอยากไปหาเงินก็อยากไปหากบ่มีเงินเฮ็ดวัดเฮ็ดหยังบัดนี้ติ
บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเลย อยากไปบ่มีเงินไป
อ๋อ
โอ้ยทำไปก็ต้องได้ใช้เงินหลายติเนาะสาวสิดา
โดยโดย
หลายพันอยู่เนาะ
เพื่อสิเฮ็ด
ประมาณห้าหกพันพุ่นแหล้วจังว่าไปได้
แม่น เฮ็ดวัดอีกแม่นเหรอวะ
แม่น
โดยโดย
แล้วก็ค่ารถค่าล่างอีกเนาะ
เฮ็ดบัตรนี่ก็ แบบบ่นับค่าเฮ็ดบัตรเนาะอันหาหกพันที่ไปนี่เนาะกับ
โดย โดย
แบบว่ายังไงก็ค่าเดินทางเนาะ
โดย
เพราะว่าเพื่อไปฮอดหม้องฮอดบ่อนที่เราสิไปเนาะ
ไป เพื่อตั้งรักตั้งหยังได้วะเนาะ
โดย
แม่นเพื่อเราไปเพื่อเงินเดือนออกนั่นนี่ก็ต้องค่าใช้จ่ายก่อน
โดย
แตะเก้าสาวสิดาเคยไปก็เฮ็ดงานหยังอยู่กรุงเทพ
งานงานสวน
เฮ็ดงานสวนเนาะ
โดย
อ๋อไปเฮ็ดงานสวน
สวน สวนกล้วย
เฮ็ดสวนกล้วย
โดย
มันก็ลำบากอยู่บ่งานน่ะยากอยู่บ่
ลำบากแต่ฉีดยา ห่อกล้วยแล้วก็ฉีดยาแล้วก็รดน้ำมัน
อ๋อ
โอ้ยตอนฉีดยาเนี่ยมันลำบากมันนั่นเนาะสุขภาพเขาเนาะ
อ๋อ
โดย
สมมติว่าอยากไปนี่อยากไปเฮ็ดงานหยังบัดบัดนี้
อยากไปเฮ็ดงานบ้าน
งานบ้านงานหยังแบบนี้เนาะ
โดยเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่โฮม
เปลี่ยน โดย
ก็สิสบายกว่าเนาะ
อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้มีครอบครัวเนาะสาวสิดาเนาะ
โดยโดย
แต่ก่อนไปก็มีครอบครัวแหละก็เลยได้ไปเฮ็ดสวนเนาะ
โดย
เพราะว่าเรามีครอบครัวเนาะคือสมมุติหรือว่าเพิ่นอยากเอาเราแบบฝ่ายชายเพิ่นก็บ่อยากเอาหั้นนี้เราก็ต้องจำเป็นได้ไปเฮ็ดงานที่ว่าเพิ่นเอาเบิดครอบครัวเนาะ
โดย
เลย
ทีนี้เราก็ไปคนเดียวเราถ้าแบบมีแบบ ได้ไปมีโอกาสได้ไปเนาะก็ไปเฮ็ดงานแบบที่มันสบายสบายกว่าแหน่หน่อยเพราะว่าเราก็บ่ได้มีแบบ
โดย
ผู้ภาระน้องเนาะ
เลย
โดย
ก็สมมติว่าหนุ่มๆหรือว่าอย่างมีงานน่ะเฮ็ดไปเฮ็ดนำสั้นซี่สาวสิดาก็สิไปอยู่บ่สมมติว่าหนุ่มไทยมีงานมีหยังให้ไปเฮ็ดนำแบบนี้
อยากไป
อยากไปเนาะ
โดยอยากไป
ทางเด้อหนุ่มๆทั้งหลายเด้อส่วนใดสนใจสาวสิดาอยาก เอาสาวสิดาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนำเพิ่นก็อยากไปอยู่
โดย
โดย
แต่เพิ่นก็บ่มีเงินเฮ็ดวัดกับบ่มีอัน
บ่มีครอบครัว
เงินค่ารถไป เพิ่นก็บ่มีครอบครัวถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังหางานให้เพิ่นก็ได้เนาะสาวสิดาเนาะ
โดยแม่นอีกอย่างคือเพิ่นก็สามารถไปนำได้เนื่องจากว่า
โดยโดยโดย
โดย
เพิ่นบ่มีภาระทางนี้เนาะแบบคือลูกเพิ่นก็บ่ได้มีเนาะ
โดย
โดย
ก็แบบพ่อแม่ก็มีคนดูแลอยู่เนาะ
โดย
โดย
ก็บ่ได้ยากหยัง ก็สามารถไปนำได้ แต่คือว่าแล้วก็สิไปก็ต้องเบิ่งกันคักๆก่อนเนาะ <laughs> สิไปทันทีแล้วก็บ่ได้
โดย
โดย
อ่าสิบ่ได้เบิ่งตัวบ่มีอันโทรศัพท์นี่แหละสื่อสารกันยากเนาะสาวสิดา
โดย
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 ก็สิซื้อกับแพงได้โทรศัพท์กันเนาะ
คันว่าผู้ แม่นคันผู้ใดใจใหญ่ก็มาหาฮอดหม้องโลดเนาะ
โดยแพง
มาเด่นน้ำมาโอ้อารมณ์กับเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีโทรศัพท์สื่อสาร ปรุงแต่งมาซีรีได้ก็จักสิได้ส่ำใดเนาะสาวสิดา
โดย โดยอยู่ไปถ้าถ้าแม่เอาให้จังได้เงินถ้าแม่บ่ให้ก็บ่ได้
โดย
อ๋อ
เพราะว่า อันใช่น้ำเมเนาะอยู่น้ำเมเนาะ
โดย
มีปัญหา กินข้าวแล้วบ่สาวสีดามานี่
กินแล้ว
กินกับหยังมานี่
กินกับ สันนะ กับปิ้งเขียด
เป็นเขียนเนาะ
อ๋อ
โดย
เป็นเขียดตำบักทั่วแซ่บได้
โดย
<laughs> เขียดให้ไปก้านสาวสีดาว่าไปหา
แม่เออ
ฮะ
แม่เอาน้ำหู้ในหมู่บ้านนี่
โดย
อ๋อขุดเนาะ
ขุดเอาน้ำหู้ แล้วก็ได้กบสองโตวานน่ะ
อ๋อ
ก็พอได้อยู่เนาะไปหากันเนาะ
โดย
สาวสีดาก็อยู่ไปน้ำพ่อน้ำแม่นี่น้องก็ยังอยู่อยู่บ่น้องไม่ได้ไปหาเงินบ่
บ่มาบ่แล้ว
อ๋อแบบไปแต่ว่ามาเบิดแล้ว
โดยเขามาแล้ว
อ๋อโดย
เขามาดิ่นวันที่สองเลย
อ๋อมาถึงบุญที่สองแต่ก็ยังมีแผนสิไปใหม่อยู่บ่
อ๋อ
ไป
อ๋อมาแล้วก็แบบง่ายก็มาลิ้นบุญเฉยๆแล้วก็ยังสิไปใหม่อยู่
โดย
อ๋อ
แล้วเข้าก็ได้เข้าลายบ่ปีนี้สาวสีดา
แต่คัน
ได้ลำด้อยแล้ว
ปั่นกันอีกบ่
โดย
แบบหลายคนกินก็สิว่าก็นี่
ปานกัน ปานให้เอื้อย
โน
หน่อยน่ะ
เองให้ลุงอีก
อ๋อแบบเพิ่นมาเฮ็ดนำบ่
หลายคนปั่นเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
พอเอื้อกออกไปครอบครัวแล้วก็ได้ปั่นให้เพิ่นเนาะเพิ่นมาเห็นนำเนาะ
โดยโดย
คือพี่น้องมาแต่ไทยนี่คันเรามีบัตรมีหันนี่ครบก็พออยากไปนำอยู่ดอกเนาะ แต่พัดเราก็แบบบัตรหยังก็ยังบ่มีบ่
โดย ยังบ่มีหยังแต่มีได้แต่ว่ามีพาสปอร์ตแต่มันตายแล้ว
อ๋อ อ๋อมันตายแล้ว
โดย
แบบมันเบิดอายุบ่คือว่าเจ้าบ่ได้ต่อบ่คืออะไร
มันตายแหละ แต่ว่าไปต่อเทื่อเดียวแต่มันตายเลยปะเพราะว่ามันตายเลย
อ๋อเจ้าปะเลยเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดย
เจ้าบ่ได้มาต่อต่อ
โดย
ทำเฮาอันไปแล้วเฮามาต่อกับบัตรสปอร์ตก็ยังใช้งานได้เนาะ
โดย
สาวสีดาก็บ่ได้ไปทำงานในบ้านในหยังสิก็บ่คือจะไปว่าแถวลาวแถวหยังไงนี่
อยากไปอยู่แต่ติดต่อติดต่อไปนำไผ
อืมมีคนฮู้จักเนาะ
บ่มีหมู่น่ะเออโดย บ่มีหมู่ไป
อีกอย่างก็แบบในบ้านเราแบบหรือว่าหม้องทางนอกหั้นนี้เฮ็ดงานก็คือว่าหั้นแหละ มันแบบบ่พอสิได้
ค่าแรงถึกเดือน
โดย
ค่าแรงมันถูกเดือนละล้านล้าน
ละล้านแบบนี้เนาะชาวสีดาเนาะ
โดย
ปลายล้านห้าแบบนี้นะมันก็ถูก คันล้านห้าตีเป็นเงินไทยก็หม้องสามพันเนาะ
บัด
ประมาณนั้น
อืม ที่บัดเวลาไปเนาะไป
บางหม้องก็ด้านหนึ่งเลยซ้ำไปเดือนละสองพันบาทเนาะมันก็แบบบ่พอสิได้
เวลาไปกับค่ารถค่าน้ำมันรถเนาะชาวสีดาคือสิแบบบ่พอใช้พอจ่ายดอกคำไปก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โดย โดย บ่พอน้ำมันก็แพง โดย
ก็ได้อยู่ปลูกหมักแตงหมักกันมันอยู่อย่างไปก่อนเนาะ
โดยเออ ผักก็ปลูกไปแล้วกำลังแตกงอกผักอะ
โอ้ยปลูกผักยังอะนะ
ปลูกไปแล้ว ผักบัวผักหอมนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ปลูกมันเองหน้าแถวยอดน่ะ
อ๋อ
โดย
เพิ่นกะปลูกอันหากผักบ่เป็นราคาได้สาวสีดาไอ้ช่วงนี้นะ
อ๋อ
ผักกาคนปลูกหลายเนาะสาว
ก็ยังบ่ได้ลองไปขายเบิ่งจักเทื่อบ่
ก็ยังก็ยังบ่ได้ลองปลูกจักเทื่อนะหาสิปลูกมื้อนี้
สีดาเนาะ
อ๋อ
ถ้าตกหน้านี่มาแต่ไผก็ปลูกง่ายเด้เนาะสาวสีดาแต่ผักก็บ่ค่อยอยากเป็นราคาบ่คือยามผล
โดยโดยโดย โดย
เพราะว่า
เพราะว่าน้ำมันก็บ่พอมันนะ
แม่น
เพราะว่าเราหาบเอา
หาบแต่ละมื้อละเว้นหาบหลายก็บ่ไหวเด้เนาะ
เจ็บบ่
<laughs>
โดย
สาวสีดาเพิ่นก็ยังโสดหัวใจยังว่างคือเก่าเนาะ
ก็คือสิฮู้ความกันล่ะเนาะเราสอบถามกับเพิ่นก็หัวใจก็ยังว่างคือเก่า
โดย เปิดใจคือเก่า
ผู้ใด เปิดคือเก่าจนกลัวสิหาคนที่มาโอ้มาลมเนาะสาวสีดาเนาะ
โดยโดย
โดยจนกว่าสิเจอเนาะ
ก็เงาอยู่บ่สาวสีดาก็คิดอยากมีคนมาโอ้มาลมอยู่บ่
คิด แต่ว่ามันบ่มีหยังเด้โทรศัพท์ก็บ่มีนะ
โดย โดย ก็คิดเห็นหมู่เด่นโทรศัพท์โทรศัพท์แบบนี้ก็คือ
ก็อยากดิ้น
จึงเด่นอยู่เนาะ
โดย
แต่ก็เพื่อสิซื้อได้ก็รับ ล้านปลายขึ้นมาเพื่อสิหาเงินได้ล้านปลายที่สาวสีดา
โดย
อยากซื้ออย่างอื่นซะเนาะ
อืม
แม่น
อยากซื้อเสื้อผ้าไปซั่นแหละ
โดยเสื้อผ้าก็แพงแพงในสาวสีดาไอ้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมาอู้ซื้อเสื้อผ้าหั้นนี่
แม่น
แม่นเสื้อผ้าก็แพง
เครื่องใช้เครื่องซอยก็แพง
โดย
ลางเทื่อก็ตัวละเป็นแสนแสนปลายเสื้อซื้อ
แม่น
ซื้อวานนี้ยังตกใจเลยเนาะ
สาวสีดาก็บ่ค่อยได้ไปเที่ยวทางไหนหรอกเนาะสาวสีดา
โดยอยู่แต่ไร่แต่นาไปซี้แหละ
แบบบ่แม่นว่าบ่ค่อยได้ไปเที่ยวไปไสเนาะแทบว่าเอิ้นว่าบ่ได้ไปเลยเนาะ
โดย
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 เพิ่นบ่ได้ไปไสก็เป็นสาวอยู่ไร่อยู่นา
เฮ็ดหัวมันแล้วก็ได้ไปกลมันอีกนี่
โดย
อ๋อ
เป็นสาวบ้านๆสาวให้สาวนาเนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าสาวอันในเมืองในหยังบ่ไรดอกขึ้นก็อยู่แต่ให้แต่หน้าเฮ็ดเปียกปลูกมันปลูกหยังไปแบบนี้เนาะสาวเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
ขนาดไปกรุงเทพเพิ่นก็ยังอยู่สวนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เคยอยู่ป่าแบบนี้
โดย
โดยอยู่สวนมันก็แบบบ่ค่อนข้างสิต่างกันปาน
โดย
ก็คือบ้านนอกเขานี่ได้อยู่สวน
ใดดอกเนาะก็แบบนี้เนาะ
โดยโดย
กันเนาะสาวสีดาเนาะ
โดย
แต่อยู่นี่สิต่างก็คือมันบ่ได้ส่ำพุ่นเนาะ
ไปเพิ่นน่ะได้เงินกูมือใครแน่ให้มาเห็นมีแบบไงกันเนาะ
โดย โดย ทำงานคุมื้อ
เป็นอะไรน้องพลอยเขาก็ได้โอ้ได้ร่มกับสาวสีดาก็โดนนานเติบเลยเนาะ
แม่นโดย
โดย
เอฟซี ก็คือสิเข้าใจเลยเนาะว่าสาวสีดาก็เปิดใจอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่าก็ยังบ่มีคนมาจับจองมาโอ้มาล่มขึ้นเนาะ
โดย โดย
โดย
ถ้าหนุ่มๆคนใดสนใจอยากมาโอ้มาล่มก็ได้เพราะว่ามาดมเลยอยู่นาอยู่บ้านโคงใหญ่เนาะสาวสีดาเนาะบ้านโคงใหญ่เนาะ
ทางทีมงานเราก็สิพามาเอง
โดยโดย
พามาเอง
เนาะ
โดยโดยโดย
เพื่ออยากมาหาขึ้นเนาะ
โดยแม่น
เพราะว่าสาวสีดาขึ้นยังบ่มีโทรศัพท์โอ้ลมเนาะ
โดย โดย
ติดต่อทางทีมงานเขาก่อนถ้าอยากมาหามาเด่นขึ้นกันเนาะ
โดย
โดย
ติดต่อทางทีมงานน้องพลอย Channel กับสาวาสนา Channel ก็ได้
หรือว่าพ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาเนาะ
โดย โดย
โดยยินดีสิเป็นสะพานฮักไข่เนาะ
สามคนทีมงาน แม่น
สาวสีดาขึ้นก็ได้อยากมีคนคุยแหละเพราะว่าขึ้นก็เงาเนาะ
โดย
โดย สำหรับคลิปนี้เราก็สิลำลาก่อนเนาะ
ก็สิได้ร่ำลากันเนาะก็สิเอาอัน
โดย
เงินให้สาวสีดาอันนี้น้อยๆเป็นน้ำจิตน้ำใจจากสาวบ้านเนาะสาวสีดาเนาะ
โดย โดยโดย
ก็ได้ซื้อน้ำเย็นๆกิน
โดย
อันขุดปลูกมันเนาะสาวสีดาเนาะ
โดยเอามา
โดยโดยโดย
กะสาวสีดา สิบพันเนาะ
โดย
เออขอบใจละลายขอบคุณ
โดย
โดย
ขอบใจละลาย
โดยน้องพลอยก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เอื้อยเพิ่นนี่หน่อยเนาะไว้ซื้อน้ำเย็นๆเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อย
โดย
ขอบคุณ
โดย
ใจ
โดยก็สิได้ร่ำลากันเนาะสบายด
โดยสบายดี
สบายดี
ี
โดยเนาะเป็นพี่น้องเนาะคือทางน้องพลอยก็ได้สอบถามเอื้อยเพิ่นก็ฮู้ความน่ะเนาะคือทางเพิ่นก็ยังเปิดใจคือเก่าเนาะยังโสดคือเก่าก็คือหัวใจก็ยังว่างเนาะใครอยากมีก็อยากมีเนาะคือเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็ บ่อยากเขาอยู่บ้านเนาะอยากไปเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศไทย แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีงบเนาะ ก็คือแบบผู้ใดที่อยากโอ้อยากล้มก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานเขาได้เนาะเนื่องจากว่าเออเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะหรือว่าผู้ใดใจเด็ดใจใหญ่นี่ก็มาหาฮอดหม่องก็ได้คือกันเนาะไปพี่น้องเนาะก็ทีมงานเขาก็ยินดีที่สิพามาเนาะก็ยินดีที่สิพา เอฟ ซี จากฝั่งไทยมาหรือว่าใครอยากมาก็มาได้เนาะก็ยินดีที่สิพามาเนาะ โดยคือสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็ฮู้ความแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้พ้อกันในคลิปใหม่อีกต่อๆไปเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทาง เอฟ ซี น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาแล้วเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี